อย่าลืมลืมฉันลืมไปก่อน ได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกัน
ซิงเกิล stop single stop
อยากขอลองดูไหม
ได้ป่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
รู้แล้วจะชอบผู้ชายแบบไหน จะได้ลองรักฉันไหมอีกครั้ง
นี่อาจารย์เราหายไปไหนคนหนึ่งเปล่า พันหนึ่งพันสองอะไรอ่ะ
เขาไม่มีเก้าอี้นั่งไง
เออ
ตีสี่
ปล่อยเขาปล่อยเขา ถ้าเป็น
ไม่มีวันลืมเธอ
ก็กลับไปแล้วไง
กลับไปแล้ว
ไม่ได้ไงดึงไม่เป็นไง ผมก็เมื่อ
เฮ้ยนี่หลายคนนะตั้งแต่ตั้งแต่พี่น้องก็ได้อาจารย์ชิงกันนะหลายคนแล้วนะ
ผมก็มัวไปเปิดเพลงไงถ้าผมอยู่นะตรงนั้นเรียบร้อย
และเป็นสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอจำคือลืม
ลืมฉันลืมไปก่อน
เออ
ได้ไหมลืมไปก่อน
เออ
ทำเหมือนเราไม่เคยได้พบกันเพราะอยากขอลอง
อาจารย์รู้อยู่แบบไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่หรอกครับ
เออจำรู้ไหนเนี่ย
ไม่ไม่ไหนไม่รู้ครับ
ขงอนอาจารย์สองอ่ะ
ครับ
ฮะ
งอน
งอนอะไร โอ้ นี่มือหนึ่งมือซ้ายถือสปาย มือขวาเธอได้ไหม
คืออะไรครับ
ถือใจ
ไม่น่าเป็นแฟนเยอะอย่างนี้แหละ
ใคร
ฮะ
เออฮะแล้วฮะแล้ว
หาแล้วหาแล้ว
หายใจทันไหมเนี่ย
ใคร
หลายคนสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำ
ถ้าผมบอกรักอาจารย์อนุชจะได้เกียรติป่ะครับ
ไม่น่าเกลียดหรอก
น่าเกลียดหรอก
ได้ไหมลืมไปก่อน
ถ้ามันเป็นเรื่องล้อเล่นมันไม่เป็นไรไง
ถ้าเป็นเรื่องจริงอ่ะ
มันไม่มีทางอ่ะ
ใช่ไง เรามันหน้าตาทารกไอ้ลามกไอ้แต่จิตใจทารกไง
เงียบไปลง
ใช่อ่ะ
โอ้ จะชิงจะชิงมันจะดัง
ได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันแต่ ตอนนี้ฉันเข้าใจ รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบ
ค่าตัวเท่าไหร่วะเนี่ย
ฉันคงเป็นไม่ไหว
เราสอง
แม่งเดี๋ยวออฟเลย ไปทางทิป
ผู้ชายอย่างฉัน
บุรียังขอบกูซื้อ
ค่าตัวพันสอง ค่าตัวสองร้อยเล่นพันสอง
บุรี
ไอ้คนนี้ขอเหล้าขาวไอ้ตาโคล่าสองขวดนะโคล่านี่สามห้าบาทขวดใหญ่ด้วย
นิดเดียวนิดเดียวจิบไง
จริงเปล่า
เฮ้ย
อ่ะ
คนอื่นไม่ยอม
แต่ว่าอะไรวันนี้ผมไอ้เยอะ